กูเปรียบเทียบคือมือขวาของกูไงมึงเข้าใจไหมกูเลยบอกว่าหลุดชื่อมันนะไม่เป็นไรแต่แค่ว่าทุกคนน่าจะเข้าใจว่ามันคืออะไรเงี้ยเพราะว่ายิ่งทุกคนรู้ชื่อจริงมามากมันไม่ใช่แค่ทุกคนตลกมันมีบางคนอยากลองของเหมือนที่มันไปได้เด็กล่าสุดนั่นแหละเพราะว่ามีคนอยากนะอยากลองแอชลี่กูแบบอ๋อ เออใช่แล้วคือหนูไม่มีปัญหาหรอกพี่จะอ้วนไหมแต่คือหนูอยากรู้ว่าโอ้ทำไมมันได้ง่ายจังวะล่อแม่น้องโกรธก็เพราะว่าผม calling me daddy ครับ
อะไรอีกเนี่ยบังที่หน้านี่ลงมานะนี่มึงไม่จบจริงๆใช่ไหมเนี่ยกูคิดผิดตั้งแต่ไม่ข้ามมึงแล้วมึงฟังกูนะกูพูดตรงๆนะมึงดูตูนมากไปหรือเปล่าเอาเวลาไปเล่นสงกรานต์ซะไอ้หอยโอ้ยบักขำ40 วิแล้วของมึงอีกอาจจะเล่นอะไรก็เล่นอ่ะกูมาลุกขึ้นในมืดไปตายที่อื่นมึงลุกขึ้นมาเล่นเหี้ยอีหยังวะ นี่กูก็ยืนรอมึงได้เนาะโอ้ยหอยเอ้ย
ก็เพราะว่า เพราะฉันเป็นห่วงนายไง
กูจะเย็ดมึงที่กูขังมึงไว้คนเดียวเพราะกูจะเย็ดมึง มึงเป็นตัวประกอบ